บ้านที่ชะอำ หมิว ลลิตาก่อนพบรักครั้งใหม่ หมิวสนุกกับชีวิตช่วงนี้มาก คุณหมิว ลลิตาพูดถึงชีวิตของเธอให้ซีเครตฟัง ซึ่งเราก็เห็นว่าเป็นจริงจากรอยยิ้มและแววตาอันเปี่ยมไปด้วยความสุขและสนุกของเธอ เราได้คุยกับเธอในช่วงสายของวันที่กรุงเทพอากาศเย็นสบายอย่างที่หาได้น้อยนัก เราคุยกันตั้งแต่เรื่องงานไปจนถึงบุตรชายสองคนที่กำลังเติบโตเป็นวัยรุ่น โดยมีรอยยิ้มและเสียงหัวเราะจากเธอ และคนรอบข้างประสานกันเป็นระยะเวลาตลอดการสนทนา เรารู้สึกได้ว่าชีวิตช่วงนี้น่าจะเรียกได้ว่าเป็นรักครั้งใหม่ที่ทำให้เธอเป็นสุขและสดใสมากกว่าเดิม แต่ก่อนหน้านี้นักแสดงสาวหมิว ลลิตาควงคู่สามีสุดเลิฟก้องนรบดี จากนั้นได้มีการให้สัมภาษณ์ถึงกระแสข่าวที่ทั้งคู่ได้ไปสร้างบ้านหลังใหม่แถวชะอำ แววๆมาว่าย้ายครอบครัวและบุตรไปอยู่ที่นั่นกันหมดแล้ว โดยทั้งคู่ให้สัมภาษณ์ว่ามีบ้านหลังใหม่อยู่ที่ชะอำติดทะเลจริง เผยบุตรทั้งสองชอบบ้านหลังใหม่กันมาก ปฏิเสธยังไม่ได้ย้ายบุตรไปเรียนที่นั่น แจงยังไปไปมามาระหว่างกรุงเทพชะอำ เพราะยังต้องทำงานที่กรุงเทพ ส่วนบุตรก็ยังเรียนที่กรุงเทพ แต่หากเป็นวันหยุดหรือปิดเทอมก็จะไปอยู่ มิวมีโปรเจกต์เล็กๆ ทำร้านกาแฟที่ชะอำ คาดว่าอีก2 ปีน่าจะเสร็จ แต่ตอนนี้ยังไปไม่ถึงไหนเลย ไม่อยากโม้ไปก่อน ใจจริงคืออยากทำที่พักที่ชะอำ แต่ตอนนี้เพื่อนฝูง คุณแม่ และหมิวชอบดื่มกาแฟ ร้านกาแฟน่าจะตอบโจทย์ที่สุด จะได้เป็นที่ที่เราได้กลับมาเจอกับเพื่อน มานัดเจอกัน คุยกัน เพราะอายุมากขึ้นก็รู้สึกว่าได้คุยกับเพื่อนก็สนุกดี หมิวสนุกกับชีวิตช่วงนี้มาก เหมือนกับเราตกตะกอนในตัวเองมากขึ้น และมีการเปลี่ยนแปลง แต่ไม่ได้ถึงกับเริ่มทำอะไรใหม่ เพราะโปรเจกต์ร้านกาแฟที่เล่าไป ก็คิดไว้ตั้งแต่อายุ 40 แต่ระหว่างทางก็มีงานดีๆเข้ามา จนตอนนี้อายุ 48 เพิ่งจะได้ทำ เพราะช่วงหลังไปอยู่ต่างจังหวัดกับคุณแม่บ่อย แล้วเราชอบ ไปต่างจังหวัดที่ไรเพื่อนจะมาหาบ่อยมาก ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน เรียกได้ว่าเป็นดาราสาวที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจ เราก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณหมิว ลลิตาด้วยนะคะ